สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน S Design Sport จะมานำเสนอ 5 กีฬายอดนิยมในเมืองไทย ที่ใช้ต้นทุนน้อย ฝึกเล่นไว้เพื่อออกกำลังกาย การเล่นกีฬาไม่จำเป็นต้องเก่งกาจถึงขั้นติดทีมชาติ หรือทีมระดับโรงเรียน ระดับมหาวิทยาลัยเสมอไป แต่ทุกคนสามารถเล่นกีฬาเพื่อออกกำลังกาย ส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรงได้ ยิ่งถ้าเป็นกีฬาที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ แค่มีชุดอุปกรณ์บ้านๆ ก็สามารถเล่นได้ ลองมาดู 5 กีฬายอดนิยมของเมืองไทย ที่ใครๆก็ฝึกไว้ออกกำลังกาย โดยไม่ต้องเสียเงินแพงๆกันนะครับ ฟุตบอล ปฏิเสธไม่ได้ว่า กีฬาฟุตบอลคือกีฬายอดฮิตติดลมบนอันดับหนึ่งของคนไทยมาอย่างช้านาน ทุกโรงเรียน แทบทุกองค์กรจัดการแข่งขันกีฬาภายในต้องมีฟุตบอลเป็นตัวชูโรงหลัก รวมถึงเด็กผู้ชายแทบทุกคนต้องเคยรวมตัวกันกับเพื่อนๆ เพื่อเตะฟุตบอลอย่างสนุกสนาน ได้ออกกำลังกาย และได้มิตรภาพดีๆ จากการแข่งขันด้วย แบดมินตัน กีฬาที่มีแค่ไม้แบดมินตันกับลูกขนไก่ ก็สามารถเล่นได้ทันที บางคนไม่ต้องไปหาสนามแบดมินตันให้ยุ่งยาก แค่มีพื้นที่กว้าง พอประมาณ ตั้งตาข่ายแบบทำเอง ไม่มีลม ก็สามารถตีเล่นกันสนุกๆได้แล้ว จัดเป็นกีฬาที่เชื่อว่าคนไทยจำนวนมาก ต้องเคยผ่านมือมาอย่างแน่นอนครับ ฟุตซอล จริงๆแล้วระหว่างฟุตซอลกับฟุตบอลในบ้านเรา ก็เหมือนลูกผสมที่ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่น และพื้นที่ในการเล่น หากไม่มีสนามใหญ่ๆ ถึงขนาดเล่นฟุตบอลได้ ก็เปลี่ยนมาเป็นฟุตซอลแทน ได้สุขภาพดีๆเหมือนกัน สนุก แถมยังเล่นง่าย ไม่ต้องเปลืองเงินซื้ออุปกรณ์แพงๆอีกด้วย ว่ายน้ำ เชื่อว่าคนไทยหลายคนคุ้นเคยกับการว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะคนต่างจังหวัดที่ไม่ต้องเสียเงินค่าเรียนแพงๆด้วยซ้ำ ซึ่งการว่ายน้ำนับเป็นวิธีออกกำลังกายที่ดีมากๆ ช่วยให้ร่างกายสูงใหญ่ แข็งแรง ปอดมีกำลัง และยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุทางน้ำ หากเกิดขึ้นกับตนเองหรือคนใกล้ตัวอีกด้วย จะว่ายในสระ ว่ายน้ำทั่วไป หรือตามแหล่งน้ำสะอาดๆก็ได้หมดครับ ตะกร้อ กีฬาพื้นบ้านไทยๆที่คุ้นชินกันมานาน แค่มีตะกร้อลูกเดียวก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆ หรือจะเล่นคนเดียวก็ไม่มีปัญหา ได้ออกกำลังกายทุกส่วน แถมยังสนุก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบ่งข้าง เป็นทีม หรือการเล่นตะกร้อลอดห่วง รับรองว่ามันเร้าใจทุกวินาทีแน่นอน จริงๆแล้วใครที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบ และอีกสิ่งสำคัญที่ห้ามลืมคือ ทุกครั้งที่เล่นกีฬาควรสวมใส่ชุดกีฬาให้เหมาะสม เพื่อความถนัด คล่องตัว ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ให้กับตนเอง เพิ่มทักษะความสามารถให้เก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีสาระ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา คลิปหน้าทางร้านจะนำเสนอเนื้อหาสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ